สิ่งที่เรากำลังสนใจใส่ใจร่วมกันทั้งประเทศนั่นก็คือว่าวันที่ 6 กันยายนนี้ สภาปฏิรูปแห่งชาติจะให้ผ่านหรือไม่ผ่านร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับที่คสช.ตั้งกรรมาธิการยกร่างขึ้นมานะคะ ซึ่งสิ่งที่ท่านได้สะท้อนมุมมองออกมาจากประสบการณ์ของท่านทางด้านการเมืองท่านก็บอกว่าอยากที่จะให้ไม่ผ่านนะ ถ้าไม่ผ่านแล้วมันจะเสียเวลาหรือเปล่าคะท่านมายกร่างโอ้โหต้อง รออีกนานไหมคะเพราะประชาชนหลายคนก็บอกอยากเลือกตั้งแล้วอ่ะนักการเมืองหลายคนก็บอกอยากเลือกตั้งแล้ว
ก็เหมือนรัฐธรรมนูญฉบับ ที่ทำ <coughs> ประชามติหรือร่างฉบับ 50 นะครับ ก็บอกว่า เอาขอให้ผ่านไปก่อนก็แล้วกัน จะได้มีการ
เลือกตั้ง
เลือกตั้ง จะได้มี แล้วก็จะเห็นไหมครับ เมื่อมีการเลือกตั้ง ในที่สุดก็ใช้ไปได้ไม่นานเท่าไหร่ ก็ต้องมีการ ผมคิดอย่างนี้นะครับสำหรับผมก็เป็นนักการเมืองนะฮะว่า แล้วก็ได้สัมผัสกับนักการเมืองอีกหลายๆท่าน เขาบอกบางทีเนี่ย เรายอมเสียเวลา เพื่อจะได้กติกาที่ดี รัฐธรรมนูญที่ดีเนี่ยดีกว่ายอมรับง่ายๆ เอารัฐธรรมนูญที่มีข้อบกพร่องไปใช้ และโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ ไม่ใช่รับไปแล้วจะแก้ไขในสภาได้ง่าย ๆนะครับ เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้การแก้ไข เรียกว่ายากมาก
เขียน
หรื
กำหนดไว้หมดเลยนะ
อเรียกง่ายๆ เกือบจะเรียกว่าแก้ไขไม่ได้เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แก้ไขไม่ได้เลยนะครับ
ปี 50แล้วบอกว่ารับไปก่อนแล้วมาแก้ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้น แล้วไปแก้แล้วเสร็จแล้วเป็นไงฮะ ก็เวลาแก้ก็มีปัญหา ทุกครั้งแล้ว ผู้แก้ก็เกือบที่จะต้องถูก <laughs> ถอดถอนซะด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นผมจึงคิดว่าถ้าเราเสียเวลากับการที่ย้อน ไปเอาข้อบกพร่องของรัฐธรรมนูญฉบับ 58 เนี่ยซึ่งมีข้อดีก็อยู่หลายข้อ ข้อดีก็คงไว้ ไอ้ที่ไม่เป็นประชาธิปไตย ไอ้ที่มีข้อบกพร่องที่ประชาชนเขาส่วนใหญ่นักวิชาการไม่เห็นด้วย ก็ลองมาปรับปรุงใหม่ให้ดี เหมือนกับว่าบอกว่าเอาหิวแล้วก็กินข้าวไปนะทั้งเรารู้ว่าข้าวเนี่ย มันบูดมันมีเชื้อโรคอยู่
ที่เขาหุงแล้วเนี่ยนะเขาเอาข้าวเน่ามาเอามา
หุงแล้วกินแล้วจะเกิดท้องเสียขึ้นมา ผมก็คิดว่า เราอย่าเพิ่งกินเลย เทข้าวนี้ทิ้ง แล้วก็หุงข้าวใหม่
ค่ะ
ที่มันไม่บูดไม่เสียแล้วกินแล้วไม่ปวดท้องนะฮะไม่ต้องไป กินยาธาตุเนี่ยผมว่ารอ จะดีกว่านะครับ
ค่ะเห็นภาพชัดเจนเลยไหมคะท่านผู้ชมคะ
คราวนี้ก็อยากให้พี่น้องประชาชน หรือว่าส ผู้ที่สนใจการเลือกตั้งทั้งหลาย ผมคิดว่าการรอที่จะได้ของดีเสียเวลาอีกสักนิดหนึ่งเพราะบ้านเมืองเนี้ยมัน เป็นประชาธิปไตย ยังไงก็ต้องมีการเลือกตั้งอยู่แล้ว
เนี่ยค่ะชัดเจนมากเลยนะคะเห็นภาพเลยแทบไม่ต้องอธิบายแล้วนะคะว่าเอ๊ะทำไม ถึงจะต้องรับหรือว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ในความคิดเห็น <coughs> ของท่านเองนะคะท่านก็มองว่าเปรียบเสมือนการหุงข้าวที่ไม่มีคุณภาพข้าวเน่านะแล้วก็เอามาตั้งสำรับให้ ถ้าเราบอกว่าไม่เอาไม่ทานดีกว่าเอาไปเททิ้งแล้วก็รออีกนิดนึงเพื่อหุงข้าวใหม่มาโอ้โหก็ทานได้ทั้งหม้ออย่างชื่นใจไม่ต้องปวดท้องไม่ต้องวิ่งไปหาหมอนะคะอาจจะท้องร่วงรุนแรงเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ นักประชาธิปไตยทั้งหลายก็คงจะเข้าใจได้นะคะว่ามันจำเป็นจริงๆที่ต้องมีการปรับแก้หลายมาตรานะคะเพื่อให้บ้านเมืองสุขสงบได้นะคะค่ะแล้วทีนี้ความพร้อมของประชาชนเท่าที่ท่านมองเนี่ยนะคะความสนใจใส่ใจเนี่ย
ครับ
เขาเข้าใจทุกมาตราหรือเปล่าหลายมาตราหรือเปล่านะคะแต่ถ้ามองภาพรวม ก็เอาที่ท่านยกคำพูดออกมาเปรียบเทียบเนี่ยก็น่าจะพอเข้าใจไหมคะท่านทางใต้อะไรเงี้ยก็มีการพูดคุยไหมคะ
ก็ขณะนี้ถึงประชาชน ส่วนใหญ่นะครับคงยังไม่ได้รับเพราะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอน คือกรรมการร่างส่งร่างให้กับสปช.เพราะฉะนั้นสื่อบางสื่อจะเอาไปเผยแพร่ก็คงไม่ได้หมดรายละเอียด
ค่ะ
ทุกมาตราแต่ผมเข้าใจว่า พี่น้องประชาชนไม่จำเป็นต้องเข้าใจ
ค่ะ
รัฐธรรมนูญทุกมาตราหรอกครับเพราะหลายหลายมาตราผมว่าใน285มาตราเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยครับ100กว่ามาตราเป็นของเดิมๆที่เราใช้กันมา
ค่ะ
ตลอด มาแล้วอาจจะมีอยู่ไม่ถึง100มาตรานะฮะหรือร้อยหรือครึ่งต่อครึ่งที่เป็นบทบัญญัติใหม่ ที่ร่างขึ้นมาใหม่ซึ่งจะต้องทำความเข้าใจเช่นระบบการ เลือกตั้ง บัญชีรายชื่อกับสัดส่วนผสมอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะต้องทำความเข้าใจหรือสวที่มาจากการเลือกตั้ง77 คนหรือมาจากการแต่งตั้งอีก123 คน อย่างนี้เป็นต้น รวมทั้งองค์กรอิสระทั้งหลายซึ่งผมก็คิดว่าไม่ยากที่ประชาชนจะทำความเข้าใจได้นะที่สำคัญเพราะประชาชน เขาสนใจอยู่แล้วโดยเฉพาะในขณะนี้นะครับ เรามีทีวีช่องต่างๆมากมาย
ค่ะ
ทั้งทีวีปกติและทีวีดาวเทียมเนี่ยเขาก็จะเอาไป เผยแพร่เองนะครับ
ค่ะ
และประชาชนเขาสนใจมากยิ่งในขณะนี้นะครับคนค้าขายอะไรต่างๆก็ขายของไม่ออกเพราะฉะนั้นมันทั้ง ขบวนการนะฮะ
นี่ค่ะเป็นสิ่งที่เรียกว่าการเมืองเป็นเรื่องของเราทุกคนนะคะเราต้องสนใจใส่ใจและก็ติดตามสถานการณ์ว่าประชาธิปไตยที่เคยเต็มใบมาแล้วก็มีพยายาม ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ความเป็นประชาธิปไตยนั้นถดถอยลงไปนะคะโดยเฉพาะอำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยนั้นเหมือนกับว่าถูกริดรอนไปเยอะมากเลยในร่างที่เขียนมานะซึ่งเราได้ติดตามจากข่าวสารก็หวังว่าท่านผู้ชมซึ่งเป็นหนึ่งใน หลายหลายล้านคนหลายสิบล้านคนนะคะก็จะได้ติดตามสถานการณ์ซึ่ง TV24 ของเราก็มีการเสนอข่าวนะหลายๆชั่วโมงต่อวันอยู่แล้วนะคะรวมทั้งเล่าสู่กันฟังในวันนี้ด้วยล่ะค่ะค่ะสำหรับพี่น้องทางภาคใต้นราธิวาสยะลาปัตตานีเราก็ยังห่วงใยอยู่นะคะท่านในฐานะที่ท่านก็มีภูมิลำเนาแล้วก็ดูแลพี่น้องอยู่ที่นั่นตลอดมาเนี่ยนะคะสถานการณ์เนี่ยพอจะคลี่คลายไปได้ไหมคะภายใต้มาตรา 44 ของรัฐบาลคสช.เนี่ยค่ะ
ในเรื่อง ความสงบเรียบร้อยนะครับตามที่รัฐบาลก็ได้ชี้แจงตลอดว่าสถานการณ์ ก็ดีขึ้นนะฮะอันนี้ผมก็คิดว่าประชาชนอยู่ที่นั่นเขาคงจะรู้ดีว่า มันดีขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าดีขึ้นทั้งหมดนะครับแต่ว่าปัญหาหนึ่งที่ประชาชนทางใต้ประสบปัญหาตรงนี้ไม่ใช่เรื่องความสงบเรียบร้อยอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าประชาชนภาคใต้ตอนนี้ที่เขาประสบปัญหามากคือเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องนะครับเพราะว่าอาชีพหลักๆของเขานั้น ปรากฏว่ามีปัญหามาก เช่น ประชาชนภาคใต้เนี่ยผมคิดว่า ร้อยละ 60-70% นะฮะ ขึ้นอยู่กับสวนยางพาราแล้วก็
ส่วนใหญ่เลยนะ 70% ค่ะ
สวนยาง แล้วอีกส่วนหนึ่งคือสวนปาล์ม40 กว่าบาทเนี่ย ชาวบ้านบอกว่าไปตัดหรือกรีดยางเนี่ยก็ยังไม่คุ้มแต่ยังไงก็ต้องทำนะครับส่วนต้น ปาล์มตอนนี้ก็ไม่ถึง3 บาทแล้วนะครับก็ต้นทุนมัน3 บาทกว่า สองอย่างนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้ชาวบ้านอยู่รอดยาก อีกอันหนึ่งชาวบ้านที่อยู่ริมฝั่งทะเลก็อาชีพเรื่องประมง ขณะนี้ก็มีปัญหาเรื่องประมงคือ ทางต่างประเทศก็มีปัญหาจะไม่รับซื้อ สินค้าประมงแล้วก็ทางรัฐบาลก็ออกกฎหมายในการที่จะทำให้การออกไปจับปลามากยิ่งขึ้น ซึ่งล้วนแต่ กระหน่ำลงในปัญหาในเรื่องการครองชีพของรัฐบาลทีนี้ เมื่อประชาชนมีรายได้ไม่พอเพียงก็เกิดปัญหาตามเกิดมาก็คือปัญหาของเรื่องการอาชญากรรม แต่ปัญหาอีกอันหนึ่งของพี่น้องประชาชนทางใต้โดยเฉพาะนะครับชายแดนภาคใต้ก็คือปัญหาเรื่องของ คนว่างงาน ปัญหาของ ยาเสพติด
ค่ะ
นะยาเสพติดนี่ ขึ้นมาอย่างมากในขณะนี้เรียกได้ว่า ในตำบลและหมู่บ้านนะครับ ชาวบ้านโดยเฉพาะเยาวชนมากกว่าครึ่งเกี่ยวข้องนะซึ่งผมหมายถึงเกี่ยวข้องเนี่ยคือหมายความว่า เสพยา อะไร ขายยา
ไม่น่าเชื่อนะคะว่า
นะฮะหรือว่าคบหา
สถิติมันเพิ่มขึ้น
กับพวกยาเสพติดทีนี้ถ้าหากว่า เยาวชนเกินครึ่งเนี่ยมันเกี่ยวข้องยาเสพติดผมก็เป็นห่วงมาก ในเรื่องอนาคตของชาติ นะในการที่จะเพราะว่าคนติดยาเนี่ย มันก็ทำให้เกิดอาชญากรรมแล้วก็เรื่องเหตุร้ายต่างๆของมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายเพราะว่าเป็นเหยื่อ ของ อาชญากรรมทั้งหลายนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปัญหา ที่คนภาคใต้กำลังพูดถึงในขณะนี้ ทีนี้อีกอันหนึ่ง คือเมื่อออกรายการนี้แล้วนะ <laughs> รายการที่มันเกิดความคือไม่เฉพาะภาคใต้ตอนนี้นะฮะแม้แต่ในกรุงเทพมหานครของเราก็เกิดความไม่สงบขึ้นเช่นว่า มีระเบิดที่ราชประสงค์อะไรวะแต่บังเอิญนะฮะว่า เท่าที่จับได้ในตอนนี้หรือคนที่ออกหมายจับเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ ทราบว่า เป็นผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งอาจจะไม่ใช่คนในประเทศไทย หรือ เป็นคนต่างประเทศอาจจะมีบางส่วน ซึ่งผมก็คิดว่า ทำให้คนก็มอง ในแง่ภาพลบออกไปในทาง กับผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม หรือคนมุสลิมไปบ้างผมในฐานะที่เป็นคนมุสลิม ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนทั้งหลายรับทราบว่า มันไม่ใช่เรื่องของศาสนาไม่ใช่เรื่องของคน เรื่องของ ชนชาติเชื้อชาติมันเป็นเรื่องของ กลุ่มบุคคลนะไม่ใช่หลักการคำสั่งสอนของศาสนาหลักการคำสอนศาสนาเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะเรื่องคุณธรรมไม่ให้ทำผิดไม่ให้ทำอันตรายต่อทรัพย์สินและชีวิตของคนอื่น แต่ คนที่ทำนั้น เป็นเรื่องของ ไม่ปฏิบัติตามหลักการของศาสนาเป็นเรื่องที่ เขาอะไรละเมิดกฎเกณฑ์ของศาสนาเองผมก็คิดว่า มีอยู่ทุก ชาติทุกศาสนาที่มีปัญหาเช่นนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าคนมุสลิมหรือคนอิสลามก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดแล้วก็ไม่ใช่เห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะทุกคนอิสลามหมายถึง สันติหมายถึง ไม่ทำร้าย คนอื่นอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้อยากให้เข้าใจเป็นเรื่องของกลุ่มบุคคลหรือบุคคล ไม่เกี่ยวกับ เชื้อชาติและศาสนานะครับ
ดีค่ะที่ท่านหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาได้ชี้แจงทำความเข้าใจว่าไม่ใช่ โดยรวมของพี่น้องชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลามที่มาก่อเหตุเป็นการกระทำเป็นพฤติกรรมของกลุ่มคนบางกลุ่มเท่านั้นเองนะคะก็อย่าได้ เรียกว่าแตกประเด็นจนกระทั่งกลายมาเป็นความขัดแย้งเพราะว่าเราต้องการความสงบสุขในขณะนี้นะคะซึ่งทางใต้เนี่ยนะคะในเมื่อเป็น ประชากรส่วนใหญ่นะ3จังหวัดชายแดนใต้ที่นับถือศาสนาอิสลาม นโยบายของรัฐบาลคงจะลงไปเพื่อให้เป็นศูนย์ผลิตอาหารฮาลาลไปทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะคืบหน้าไปเยอะไหมคะเคยได้ยินหลายรัฐบาลพูดมาแล้ว
ครับ ในเรื่องอาหารฮาลาลสิ่งที่รัฐบาลทำผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะว่า <coughs> ประเทศไทยขึ้นชื่อว่าเป็นครัวอาหารโลกคือคนไทยเราเก่งในการที่จะเอาวัตถุดิบนะฮะมาทำอาหารทำให้ถูก รสชาติของคนทั่วโลกอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลามหรือพี่น้องมุสลิมซึ่งมีอยู่ 2,000 กว่าล้านคน แล้วประเทศไทยเรานั้น อะไรมีวัตถุดิบเกี่ยวกับเรื่องอาหารนี่เยอะเพราะฉะนั้นถ้าใช้คนมุสลิมในภาคใต้ นะครับหรือดินแดนเหล่านั้นเป็นที่ผลิตอาหารฮาลาลเราขายกับคน 2,000 ล้านผมก็คิดว่าจะเพิ่มรายได้ให้กับประเทศไทยเยอะแล้วก็จะทำให้คนมีงานทำอีกมากปัญหาต่างๆเมื่อคนเรามีงานทำมีเงินในกระเป๋า มันก็ย่อมที่จะ อะไรเป็นผลดีกับประเทศชาติ
ค่ะ
แล้วประเทศของเรานั้นเราต้องการ อะไร นำส่งออกให้เยอะๆนะเพื่อ
ใช่ค่ะ
ได้เงินตราเข้าในประเทศของเราแล้วประกอบกับคนเราเก่งในเรื่องทำอาหาร
ค่ะ
ในประดิษฐ์ประดอยอะไรต่างๆนะถูกรสชาติของคนทั่วโลกแล้วถ้ารัฐบาล สนับสนุน ให้ถูกต้องเช่นว่า ไปสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษ แล้วก็ชักชวนนักลงทุนไปให้สิทธิพิเศษอะไรต่างๆแล้วก็ส่งคนออกไป รถโชว์ผมก็คิดว่า คนไทยเก่งในเรื่องนี้ ก็คิดว่าจะ จับมาได้ถูกทางขอให้ เริ่มดำเนินการอย่างจริงจังแต่ที่ผ่านมานั้นเราทำแบบครึ่งกลางนะครับไม่ได้ทำอย่างจริงจังไม่ได้ รัฐไม่กล้าที่จะลงทุนนำนะ
ค่ะ
คือในภาคใต้เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า นักลงทุนมีอยู่น้อย
เคยปรึกษาหารือขอข้อมูลจากท่านตอนนั้นว่าเอ๊ะประชากรทั้งโลกเนี่ยที่นับถือศาสนาอิสลามมีมากน้อยแค่ไหนท่านก็ให้ข้อมูลมาก็เนี่ยประมาณ
2,000 กว่าล้านครับ
2,000 กว่าล้านเนี่ย
1 ใน
ก็
3ของประชากรทั้งโลก
1ใน 3 ของทั้งโลกเนี่ยดิฉันก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราขอแค่ล้านเดียวเท่านั้นเองอะ <laughs> ที่จะส่งผ้าอิยาบออกไปจำได้ไหมคะตอนนั้นที่ครม.สัญจร
ครับครับ
ไปที่จังหวัดนราธิวาสแล้วก็เสนอโครงการก็ได้งบประมาณมาจริงๆนะคะก็ทำให้เกิดกลุ่มผ้าตัดเย็บผ้าอิยาบแล้วก็หมวกใช่ไหมฮะก็ส่งไปก็ได้ออเดอร์มาเป็นล้านชิ้นค่ะท่าน
ครับ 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 ครับ
ตอนนั้นนะฮะก็ถือว่าภูมิใจมากๆเลยก็เนี่ยศักยภาพของคนไทยเรา
ครับ
นะทุกเชื้อชาติศาสนาที่อยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยโดยเฉพาะที่ได้สัญชาติไทยเนี่ยนะคะมีศักยภาพสูงมากอยู่ที่นโยบายของรัฐบาลและที่สำคัญก็คืออยู่ที่ความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลที่เขาจะกล้ามาคบค้าสมาคมหรือว่ามาลงทุนมาซื้อขายกับประเทศไทยของเราเพราะฉะนั้นเราจะติดตามกันต่อนะคะว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นั้นนะคะจะมีการแก้ไข ก็คือเราเทข้าวเน่าทิ้ง และยอมรอที่จะหุงข้าวหม้อใหม่ที่เป็นข้าวดีหอมอร่อย นะฮะซึ่งใช้เวลาไม่นานนักเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณท่านอดีตประธานรัฐสภานะคะท่านวันมูหะมัดนอร์มะทาที่มาเล่าสู่กันฟังเรื่องความห่วงใยอยากที่จะให้คสช.แก้ไขก่อนที่จะไปล้มตอนที่ประชามตินะคะขอบคุณท่านมากๆค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะลาท่านผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ